สวัสดีครับ เช้าวันที่3นะครับของการลาดตระเวนนะครับ ก็ลาดตระเวนมาแล้ว2วันนะครับ ก็แต่ละเหตุการณ์ก็ เจอไม่เหมือนกัน วันแรกก็ไม่เจอแล้ว เมื่อวานก็เจอ งูเหลือมนะครับพอดี ช่วงระหว่างเดินก็คนนำหน้านะครับพี่ชินก็โดนฉกแต่ว่าไม่โดนนะครับ คนหลังเห็นก่อนนะครับ ก็ ยาวเกือบ 5 เมตรนะครับเมื่อวาน ก็อย่างที่เพื่อนได้เห็นในคลิปนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็ ขากลับมาก็ไม่เจอนะครับ ก็ขากลับมาก็ระแวงกันคิดว่าจะยังอยู่ที่เดิม แต่ก็ ไม่เจอนะครับ ก็วันนี้ก็จะเข้าไปเส้นทางเดิมต่อแต่ว่าจะขึ้น นู่นนะขึ้นยอดเขานั่นเลยนะครับ ยอดเขาสูงวันนี้ ก็อีก2คืนนะครับ ก่อนจะเดินทางกลับ ที่ตั้งนะครับ ดูดีๆนะพี่ซ้ายขวา เสียว โอ้ตัวใหญ่เว้ย
ดูท้อง ท้องโตนะไม่อยู่เลย
ไหนพี่
ท้องโตนะ
ตัวนะ เออ
ถึงมาเฝ้าทุกวันเลย
แสดงว่ามันต้องท้องโตนะ
โอ้วันนี้มาก็ยังเจออยู่นะครับ มาเฝ้าที่เดิมนะ
มาเฝ้าทุกวัน มันจะมาเฝ้าแล้วเสี่ยง
ตัวเบิ่มเลย มาวันนี้ก็เจออีกแล้ว ตัวใหญ่ด้วย พอเราเฝ้าที่เดิมเลยนะ
ขึ้นมาถ่ายทางนี้ที่ชัดกว่า
เดี๋ยว ฮะ
นิ่ง
ไปก่อนละ ไปเสียวเลย มันต้องดักอะไรแน่นะเช่นนะ
ใช่
ฮะ
หัวเป็นหัวทับเลย ว่าไม่มี
ตอนเย็นไม่มี นี่มาดักช่วงเช้าอ่ะมันต้องดักอะไรแน่ๆเนี่ย
ไม่มีสักอย่าง
ครับเจอแล้วนะครับ อาจจะอย่างที่บอกนะจะมาดักแล้วแหละ พอเมื่อวานกลับมาก็ไม่เจอ มาเช้านี่อ้าวเจออีก ไม่ใช่เสี่ยวชาวบ้านเข้ามานี่แหละ นั่นนะเช่นนะ รัดแล้วจบเลยนะ
ตรงนี้ไม่เท่าไหร่
ฮะ
ตรงเห็ดอะ ต้องไว้เห็นก่อนดิ
แต่มันก็ไม่หนีไปไหนนะ ผมมันต้อง
เมื่อวานมันไปไหน
ถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่ก็รู้ว่าผ่านต้องมาโชคนี้แน่
อืม
ถึงมาดักกันเลย เสี่ยวแม่เสี่ยวคนผ่านไปผ่านมามาคนเดียว
คนไม่รู้
โดนรัดอะเรียบร้อยเลยนะ
คนไม่รู้
โอ้โห
โอ้ไม่รู้
ไม่รู้แล้ว
เรามายังไม่รู้เมื่อวานเนี่ย แต่มันก็หาเห็ดใช่ป่ะ
ใช่
พูดถึงอ่ะ
คุยหาดูนู่นดูนี่เอาโอ้โหดูทีรัดแล้ว อันนี้ก็นอนในป่า เลยครับนอนหน่วยมาแล้ว2 คืน 2 คืนนี้อีกนอนในป่าอีก2 คืนครับ ก่อน
มึงไม่ไปวัดรออะไร
โอ้เดินช้า
อะโธ่
เดินช้าก็รอ
เดินช้าเดินเรื่อย
ไปกันต่อ ครับ แต่ก็ต้องขึ้น จุดพักกันแล้ว โอ้ ผมก็แรงครับ ทำอะไรอยู่ ให้ตัวน้ำหมดแล้ว บ่ายนี้ครับก็ ออกเดินทางกันต่อนะครับ ขึ้นไปนอนบนยอดนู่นนะ เกือบถึงยอดนะครับ ก่อน
เนินหมาหอบ
<laughs> นี่ก็ถึงที่พักแล้วครับมาดูน้ำกัน มีหรือเปล่า พอมีไหมแป๊ะ พอมีไหม นี่ เขาเรียกซับขานะ พอได้อยู่
ออกมันแห้งแล้วแบบนี้
ฮะ
ไม่ออกแล้วมันแห้งขาย
ข้างบนนี่มีไหม นี่น้ำ เราต้องใช้นะ โอ้ข้างบนนี้ก็แห้งเลยเว้ย ตรงนี้ก็แห้งเลย ที่เดิมที่เดิม
ไหน
นี่ที่เดิม ผมเปรมยาวไหม เมื่อก่อนนู้นน้ำเพียบเลย ตกทั้งวันอะมาตอนนั้นอะ เราก็ถึงที่พักกันแล้วนะครับ คืนนี้เราจะพักกันตรงนี้นะ น้ำก็น้อย เดี๋ยวไปกลางไปชิดก่อนนะครับ ไปทำกับข้าวกัน
แกงหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ลอง
โอ้โหใครวะ ผมไม่ใช่เรามั้งเราก็ไม่อยู่ข้างนอกไง ว่าเราก็ไม่ทำอะไรผิดหรือว่าผมไม่ใช่กูหรือบ้าง <laughs> ไม่โทรหาเช้ามาถาม แล้วเมื่อคืนลงข้อความอะไรนี่ไง
นี่พอยังไม่ทันเป็น ลงมาโทรมาแล้ว น่าสนใจรีบมาหาเลยนะ ผมจะไม่ไหวแล้ว เอาเสื้อผ้าไปอีกถุงถุงเจ็ด
เดือดร้อน โอ้โห
ดูการ์ตูนเรื่องอะไร
จำชื่อไม่ได้นะ ต่างโลกอ่ะ
แล้วมันลงหนังมันเนี่ยไม่เท่าไหร่นะมันแล้วการ์ตูนมันเนี่ยแม่งเรื่องหนึ่ง3 ชั่วโมงเนี่ย
ผมชอบดูการ์ตูนนะ
อายุ40 40ยังดูการ์ตูนนี้นะ
ผมก็ดูพี่แต่บางเรื่องนะ
อยู่ทุกเรื่องเลย
อ่ะ
อยู่ทุกเรื่อง
ชอบดูตลอด
แต่พี่ชอบดูไอ้ทอมแอนเจอรี่
แม่ดูการ์ตูนไทยทอนด้วย
คลาสสิก
เออ
ทอมแอนเจอรี่อะไรพวกนี้
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีภาคไทยนะ
ไม่มีนะ
เออมันมีเดี๋ยวก่อน เอาแอลแอมเลยแหละ
ครับเดี๋ยวเราจะไปดู
ไม่กินข้าวหรอ
น้ำนะครับว่า
นี่
ขึ้นเยอะยัง นี่กองไว้แล้วนะครับ ช่วงเย็นโอ้ มาเยอะละ โอ้ยมีปลาด้วย ปลากั้ง เมื่อกี้น่าจะเป็นปลากั้งนะ นี่นะครับแหล่งน้ำ ก็เหลือจุดนี้แค่จุดเดียวนะครับ ไม่มีแล้ว ก็พรุ่งนี้ก็ต้องลงนะครับ เพราะว่า น้ำมันมีกลิ่นเนี่ยนะครับ แต่ก็ต้องอาศัยไป กินไปใช้ไปก่อนนะครับประทังชีวิตไปก่อน ป่า
ไม่วัดตรงนี้ที่ว่าเราจิบน้ำไอ้ตกขาตั้งว่า แค่เอาไว้ที่ไหน
อะไรนะ
มันตกขาตั้ง
อะไรนะ
ที่เราจิบน้ำมันตรงนี้
เออ
มันจะมีตกขาตั้งมีใช่ป่ะ
อ๋อมันโยนทิ้งแล้ว
นั่นแหละ เพราะฉะนั้น
คนก็เริ่มเข้านอนกันแล้วครับ
คนเชื่อว่า ตราบใดที่ว่ายังมีตกขาตั้งอยู่น้ำมันจะไม่แห้งอย่างนี้น้ำก็ยังจืด
ว่า เริ่มดึกแล้วก็ พรุ่งนี้ต้องเดินทาง
น้ำมันเค็มก็ยังน้ำเค็ม
ลาดตระเวนอีกหนึ่งวันนะครับ ผมก็จะไปนอนที่หน่วยนะฮะ
แล้ว ตกขาตั้งไม่มีนะ
ช่วงเย็นไปนอนที่หน่วยอีกหนึ่งคืนนะครับ
ต้อง
วันรุ่งขึ้นก็ เดินทางกลับ ไปนั่งเล่นอยู่ โอ้ยผมก็จะเข้านอนกันละ โอ้ ครับก็ คืนนี้ก็จะเข้านอนแล้วนะครับ เพราะว่าดึกแล้ว แล้วลมก็แรง หนาวนะครับคืนนี้ ก็พรุ่งนี้ก็จะไปเดินขึ้นข้างบนนะครับ ก็ช่วงเที่ยงก็จะกลับลงมาแล้วก็ เก็บของก็จะลงด้านล่างต่อไปนอนที่หน่วยกันอีกหนึ่งคืนนะครับ เพราะว่า น้ำน้อยนะครับ แล้วมีกลิ่นนะครับ ตอนนี้ก็ต้องใช้ประทังหุงข้าว กินกันไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงละนะครับไปนอนที่หน่วยสักหนึ่งคืน วันก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆติดตามและกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ในคืนนี้ก็ขอ นอนก่อนนะครับ สวัสดีครับ